เออ มันสูงน่ากลัว เออแม่ก็กลัวแล้วแม่ไม่กล้าเดิน
บัวจะกลับแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยขาสั่น
มา
ตรงนี้ก็คือไม่กล้าเลยนะ <laughs> ไม่กล้าเดิน
โหมันสูงมากเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามองขึ้นข้างบน ดูแม่กับน้องบัว แม่กับน้องบัวไต่ตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ฮะ ฮะ น้องบัวกลัวใช่ไหมคะแม่ก็กลัว ไก่น้อยบวยลืมผัว
แม่ยายได้ค่ะ
เป็นจะซื้อบ่พ่อน่ะ
เป็นตะซื้ออยู่เด้อค่ะกลับนี่ละ
โอ้ ชิมได้ กินแล้วลืมเลย
กินแล้วลืมเลยไหมคะ ว่าซิมดู
บวยลืมผัวแม่ไก่กินไปแล้ว
บวยลืมผัว ซื้อตัวป่ะ
ไปทางนู้น ตอนนี้เรามาถึง ทางขึ้นตรง sky walk แล้วนะคะ เดี๋ยวพากันไปซื้อตั๋วกันก่อน
คนนะครับคนนี้เด็กน้อยนี่บ่
กำลังซื้อตั๋วค่ะ
สองคนไป80 บาทครับ ไปเบิ่งสร้างเด็กน้อย40 บาท
เด็ก40ผู้ใหญ่80
คนละ30 บาท
ไป แล้วเราก็จะไปเอารองเท้ากันนะ รองเท้าเพื่อใส่ขึ้น sky walk อ่ะฮะ ใส่รองเท้ากันลื่นไหนน้องบัวคะ น้องบัวอย่าเพิ่งใส่ค่ะ อย่าเพิ่งใส่ ไปถึงตรงนู้นเราค่อยใส่ผู้ใหญ่สี
พี่บ๊อบไปรับรองเท้า
น้ำเงิน เด็กสี
ก็ไม่ไก่แม่เนี่ยเอาทีนี้
แดงๆเนาะ ไป sky walk ก็จะนั่งรถสองแถวไปนะคะ จะมีรถสองแถวบริการ
หนอ
เอาขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นเลยลูก มาขึ้นลูก
มาถึงแล้วนะ อาจับลงดีๆนะพี่โตน้องบัวไป น้องบัว
เออแล้วมันจะฉากไหมคะ
ยินดีต้อนรับสู่ภู
อย่ายิ้มกูกลัวมึง
พระใหญ่ เป็นซุ้มเข้าไปนะคะ
น่ากลัวมากเลย
ตามเข้ามาเลย สวยมาก
สวยเนาะ
นะสวยมากทุกคนเลย โอ้ แดง ม่วง
แล้วก็ sky walk มาถึงแล้ว
ซึ่งนะคะศาลาธรรมสังเวช
ก็จะมีพระองค์ใหญ่มาก
นะคะของชาวท่าดีนั้น ก็ได้ทรุดโทรมนะคะไปตามกาลเวลาค่ะเพราะว่าได้สร้างมาตั้งแต่
พระองค์ใหญ่มากค่ะ
สมัยคุณทวดนะคะปู่ย่าตาทวดค่ะ
อยู่ตรงหน้าด้านหน้า sky walk
มีหลังคารั่วนะคะส่วนพื้นศาลานั้นก็มีรอยแตกเถิบนะคะ เราชาวท่าดีนะ
อันนี้ก็คือครั้งที่2ของพี่โดมน้องบัวที่มา sky walk เชียงคานนะคะใส่รองเท้ากันก่อนเนาะ
เด็กดีนะลูกนะเรียนหนังสือให้เก่ง
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
หนูไม่กล้านะอันใหญ่ๆอย่างนี้
ฮะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรพี่โดมไม่ต้องกลัวปะ พี่โดมกลัว ไม่เป็นไรหรอกเราเคยมาเดินแล้วไง อันนี้ก็คือครั้งที่2ของเรานะ
ว่ามันได้ของคุณปะ
โอ้ยทิวทัศน์สวยงาม
ก็เจ้าคุณงามค่ะเด้อ ไปเขายามเหมือนกัน
ไป บรรยากาศก็สวยงามนะคะ
ให้มาทานของคุณดีกว่า เรียกไป
แม่ไก่กับน้องบัวถ่ายรูปแล้ว
สปามันก็จะเป็นกระจก
ไป มันโยกเยกด้วยตัวจ้ะ
<laughs> มีความโยก เฮ้ย เป็นไงคะวิวสวยไหม
วิวสวยมากเลยค่ะ
น้องบัวชอบไหมวิวสวยไหมคะ
วิวสวยมากเลย
มีความโยกค่ะ
ไปกัน พาแม่ไปกัน
พาชมบรรยากาศตรง sky walk สวยมาก
ต่อไปมันจะเป็นกระจก
เราจะค่อยๆเดินตอนนี้พื้นของเรายังไม่ถึงกระจกนะมันยังเป็นตะแกรงอยู่เนาะ มันยังไม่เป็นกระจกนะ ใกล้จะถึงกระจกแล้ว
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินมาเลย เฮ้ย
ไม่อันมันจะแตกแล้ว
หมื่นค่ะ อย่าไปสวมโดนในห้องน้ำนะคะ หรือว่าไปเหยียบน้ำนะคะที่
เฮ้ยน้องบัว
กระเบื้องนะคะที่เปียกน้ำที่บ้านนะคะ ถ้าหากว่าท่านพลาดนะคะ บางทีอาจจะได้หลายหมื่นที่บ้านนะคะ
ต้องมาแล้วนะว่าพวกหัวต้องมาแล้วล่ะ
ค่ะถุงรองเท้านี้ไม่ได้กันลื่นนะคะป้องกันแค่รอย
คาราเบลเลย
ป๊าป๊ากำลัง
ขีดข่วนเท่านั้นค่ะ
ป๊าป๊ากำลังกลัว
สวมให้อุ่นขึ้นนะคะ ในหน้าหนาวนี้หรือว่าสวมเดินในบ้านนะคะ
แม่ไก่เป็นไงหวาดเสียวไหม
ก็ท่านที่นะคะจะห่อกลับบ้านด้วยนะคะ ก็ห่อได้เช่นเดียวกันนะคะ
เอาพี่โดมไปไหนอะ
สำหรับถุงรองเท้าค่ะที่ไปเดินบริการออกมา
พี่โดมล่ะ
ต้องมา
โอ้
นี้
ล่ะคาราเบลเว้ย
ค่ะส่วนท่านที่มาใหม่นะคะถ้าหากไม่พร้อมนะคะ
พี่โดมกับพี่กู๊ดไปถึงนู่นแล้ว
ไปแล้วล่ะว่า
เข้าไปเดินกระจกที่
ไปแล้วอยู่
ไหนอ่ะ
เอาถุงรองเท้านี้สวมทับรองเท้าของท่านแล้วเข้าที่ประตูซ้าย
กลางๆแล้วนู่นนู่นนู่น นู่นอยู่ตรงนู้นแล้ว
เด้อ
นะคะ วิธีการสวมถุงรองเท้านั้นให้สังเกตช่องรอยต่อกันดูว่าเราถอยไปข้างหน้า
เฮ้ย ส่องข้างล่างดูสิ
ส่วนที่สวมทับได้เรียบร้อยนะคะทางเข้าอยู่ที่ประตูซ้ายท่านใดพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญค่ะ
แม่ไก่มันเป็นแบบนั้นแหละแต่มันไม่เป็นไรหรอกมามันโยกๆเฉยๆ
ให้คุณในการเข้าจุดค่ะ
ทุกคนดูลุงดำค่ะ
<laughs> พ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว
เก่งมากเวอร์
น้ำว้าเป็นไง บาดเสียวไหม
ชิลมากค่ะ
เอ้ยดูส่องกระจกอยู่ตรงนี้สิ เฮ้ยสูงมากเนาะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
นี่ไปถ่ายรูปตรงนี้นะวิวสวยนี่เร็ว ไปถ่ายรูปตรงนั้นโอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนเนาะ เออ มันสูงน่ากลัว เออแม่ก็กลัวแล้วแม่ไม่กล้าเดิน
น้องบัวอยากกลับแล้ว
เฮ้ย เจียวเฮ้ยขาสั่น
มา
ตรงนี้ก็คือไม่กล้าเลยนะ <laughs> ไม่กล้าเดิน
โหมันสูงมากเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามองขึ้นข้างบน ดูแม่กับน้องบัว แม่กับน้องบัวไต่ตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ฮะ ฮะ น้องบัวกลัวใช่ไหมคะแม่ก็กลัวเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามองตรงนู้น มองเขาเดินไปเรามองเขาเดินไป
มองบน
มองบน
พยายามอย่าคิด
อย่านี่กันอย่าก่อกันไปเดิน น้องบัวไม่ต้องไต่ตรงนั้นลูกเดินได้เดินกระจกได้
นี่พี่เดินได้เลย
น่ะ ไป
เดี๋ยวมันก็จะพัง
มา เราไต่เหมือนกันเลยแบบนี่เรามาจับตรงนี้ น้องบัวมาจับตรงนี้ เออมองวิว
นะคะของวัดป่าปากเหงค่ะซึ่งนะคะเราชาวท่าผานะคะจะนำปัจจัยทั้งหมดนี้นะคะ ไปสมทบทุนสร้างศาลาค่ะ
ได้
เทศกาลของพระใหญ่แล้วนะคะ ก็ยังได้มีโอกาสนะคะมาเป็นเจ้าภาพร่วม
น้ำหวาน เรามาปะเราไปกัน
กับชาวท่าดีนี้นะคะ เพื่อจะสร้างศาลาธรรมสังเวชนะคะขึ้น
ก็คือพยายามไม่มองข้างล่างนะไม่มองข้างล่าง
ให้เป็นสมบัตินะคะของชาวหมู่บ้านนะคะ
ไม่มองด้านบน
แล้วก็เพื่อบำรุงพุทธศาสนาของเรานั้นให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบุญขอกุศลหนุนนำหนุนส่งให้ท่านนะคะ ในครั้งนี้นั้นมีแต่ความโชคดีนะคะมีแต่ความเจริญมั่งคั่ง
วิวตรงนั้นก็คือติดแม่น้ำโขงนะสวยมาก
ร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ท่านนั้นนะคะ ได้มีเงินมีทองไหลกลับคืนสู่ท่านเป็นร้อยเป็นพันเท่านะคะท่านที่เดินทางนะคะ ขอให้เดินทางโดยแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะ ที่สิ่งใดนะคะ อธิษฐานสิ่งใดไว้นะคะ กับองค์พระพุทธก็ขอให้ท่านนั้นสำเร็จผลทุกประการนะคะค่ะขอกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
คิดสิคิดสิ
No.
ทำยังไงต่อ อันนี้ก็คือขากลับแล้วนะ หมดแล้ว เรารอบละเดินรอบกันละ เมื่อกี้อย่างหวาดเสียวค่ะทุกคน หนูไม่เล่นแล้ว หนูกลัวใช่ไหม ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ องค์ใหญ่มากอยู่ด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นตรงตะแกรง
ค่ะนักเที่ยวที่มาใหม่ไม่ต้องรีบนะคะ ลำดับแรกเลยนะ ถ้าหากท่านมีอาหารน้ำดื่มนะคะ หาที่วางไว้ด้านนอกก่อน ห้ามนำเข้าsky walkทุกชนิดค่ะ ไม่มีคิวในการเข้าชมนะคะ จะเดินถ่ายภาพนะคะ หรือว่าจะเข้าห้องน้ำค่ะทำภารกิจของท่านนั้นให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ท่านใดพร้อมนะคะที่จะเข้าไปดูกระจก้ให้เอาถุงผ้ากำมะหยี่ที่สวมทับรองเท้าของท่านแล้วเข้าที่ประตูทางกลับมานะคะ
ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล ว พี่โดมล่ะน้อง อ้าว
ก็จะเห็นพระพุทธรูปนะคะองค์ใหญ่นะคะโดยมากมายเลยทีเดียวนะคะ
พากันเดินหรือยัง sky walk เมื่อกี้ โอ้ยเลยไม่ได้เจอกันอยู่ตรงหวาดเสียวเลย
เหมาะที่จะเป็นภาพมงคลนะคะเหมาะที่จะเก็บภาพไปเป็นที่
ฮะพากันถอดรองเท้ากันแล้ว
ระลึกนะคะ ที่มาเที่ยวสกายวอล์กพระใหญ่ในวันนี้ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านขยับด้วยค่ะหรือจะเข้าไปดูวิถีของคนสองแขวง
หลังจากเดินเสร็จ
เข้าไปเป็นแม่น้ำโขงก่อนใครในอีสาน
เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะรอนั่งรถสองแถวลงไปรอข้างล่างนั่งรถสองแถวกลับขึ้นไปเหมือนเดิม
หมู่บ้านเล็กๆนะคะที่ท่านเห็นอยู่ด้านซ้ายมือนั่นคือบ้านใหม่เวิร์นคำนะคะซึ่งเมืองแก่นท้าวแขวงไชยบุรีนะคะ
วันนี้เป็นวันหยุดก็คือคนค่อนข้างจะเยอะ
ของประเทศลาว
เข้าออก
ซึ่งนะคะจะมีแม่น้ำเหืองมีกั้นแดนนะคะ
ตลอดเลย ต่อไปแล้วก็จะไป
ส่วนทางด้านขวามือนั้นนะคะ คือแม่น้ำโขง
ชมปางช้าง
ฝากฝั่งแม่น้ำโขงไปนั้นนะคะ
เผือกเชียงคาน
เป็นเมืองสารคามนะคะแขวงเวียงจันทร์ค่ะ
คือมันเดินทางไปเลยเหรอให้รถหรือว่าให้
จุดนี้นะคะ
แล้วเราจะ
รถสอง
เป็นจุดแรกนะคะที่แม่น้ำโขงนั้นไหลมาจากประเทศ
แถวไปส่ง
ครับน่าจะรถสองแถวไปส่ง
ลาว แม่น้ำโขงนั้นนะคะไหลเข้าสู่ภาค
อีก มานั่งรอสองแถวกัน อยู่ที่ชานชาลา อุ้ยวิวก็อย่างสวยจ้า ด้านหลัง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ